สวัสดีค่ะ เราจะมาดูเว็บอาเซียนนะคะ ก็
ไม่
อันดับแรกก็
ลิงไม่ได้
เป็นหน้าแรกนะคะ
ลิง
ก็ได้แค่นี้ค่ะ แต่ว่าลิงก์ไม่ได้ <laughs> ก็จะมี search ค่ะ อยากได้อะไรก็พิมพ์เอาค่ะ แต่ว่าอันนี้เน็ตมันเชื่อมไม่ได้ ก็จะมี เนื้อหาของอาเซียนประเทศต่างๆนี่ค่ะ อยากได้ไปหาเอาในเน็ตนะคะ แล้วก็จะมีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ นี่ค่ะประเทศต่างๆของอาเซียน นี่ อันนี้เพื่อนบ้าน อันนี้ก็เพื่อนบ้าน
แล้วอยากรู้ว่า รูปภาพมันเกี่ยวอะไรกับอาเซียน
รูปภาพมันเป็นของอาเซียนค่ะ
มันเป็น
อันนี้เป็นวิดีโอโฆษณาช่วยเหลือ
ช่วยเหลืออะไร
ช่วยเหลือกระทิงแดงค่ะ ก็จะมีเว็บแกลเลอรี่ ก็จะมีนี่ค่ะ ถ้าคลิกตรงไหน ถ้าคลิกในหน้าจอเพจของเรา มันก็จะขึ้นให้เราถูกใจ แล้วก็ถูกใจไปเลยนะคะ ค่ะ ยัง แล้วก็มาดูเว็บต่อไปเป็นอนุรักษ์ โลก อันนี้เป็นหน้าแรกค่ะ นี่มีนิวมีข่าวใหม่ คลิกเข้าดูได้นะคะ สมมติว่ามันไปค่ะ มีสมัครสมาชิก username password word แล้วก็สมัครสมาชิกลืมรหัสผ่านล็อกอิน ค่ะ มีพวกนี้แหละค่ะ อ๋อ อันนี้ลิงก์ได้ค่ะ อันนี้ความสำคัญ ความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติ
เหมือนเน็ตไทยไม่ได้ครับ
การอนุรักษ์ ก็จะมี หลักการอนุรักษ์ธรรมชาติ
เน็ตไทยไม่ได้ ไม่ได้ครับ
การแบ่งปัน ว่าจะแบ่งประเภท <laughs> การแบ่งประเภทนะคะ ก็คือ
ไม่คิดใช่ไหม
มันยังลิงก์ไม่ได้ค่ะ ยังทำไม่สมบูรณ์ <laughs> นี่ค่ะ นี่คน
เออ
ไปดูทรัพยากรนะคะ ว่าทรัพยากรที่สำคัญมีอะไรบ้าง ก็จะมีน้ำ ป่าไม้ แร่ธาตุ ป่าชายเลนค่ะ ถ้าเรามาออกภาพก็เสียค่ะ โอเคค่ะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ คลิปไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ทำ แล้วก็ มาดูนี่พอเพียง เพียงพอพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ อันนี้สมบูรณ์แบบ ใช้เวลาทำ3ชั่วโมง นาฬิกาเดินเดินไม่ได้นะคะ เพราะนาฬิกาตายไม่ได้ตั้งฐานค่ะ ฐานหมด นี่ก็จะมีข่าวประชาสัมพันธ์สามารถคลิกดูได้ค่ะ ก็มาดูความหมาย ความหมาย ถ้ามองไม่เห็นก็ก๊อปครอบอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ความหมายของเศรษฐกิจพอเพียง มาดูทฤษฎีใหม่ของในหลวงนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ทฤษฎีใหม่ แล้วก็ปรัชญา มีอยู่5ส่วน อ่านเอาค่ะ แล้วก็หลักความคิด มีเยอะค่ะ ว่าพอเพียงคืออะไร ปฏิบัติตาม ถ้าปฏิบัติตามก็จะให้ร่ำรวยนะคะ สามารถติดต่อได้ที่นี่นะคะ อาจจะไม่มีอีเมลให้ค่ะ สามารถมาที่โรงเรียนนี้ได้ นี่ค่ะ อันนี้ครูผู้ตินะคะ <laughs> นี่ครูผู้ติค่ะ นี่คนนี้ค่ะเป็นคนทำ นี่คนนี้ คนนี้นั่งติเหมือนกันค่ะ ค่ะ ขอจบการเพียงแค่นี้ค่ะ